สาม มาตรการสนับสนุนส่งเสริมการลงทุนในไทย การสนับสนุนการลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆ ถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ ห้าจี เข้ามามีบทบาทมากขึ้น โดยแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง การสนับสนุนเชิงภาษี สอง การสนับสนุนที่ไม่ใช่ภาษี และ สาม การสนับสนุนแบบเงินอุดหนุน การสนับสนุนเชิงภาษี เป็นรูปแบบที่สามารถปรับใช้ได้กับทุกอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่อง ได้แก่ การลดภาษี การยกเว้นภาษี การคืนภาษี และค่าเผื่อเสื่อมราคา การสนับสนุนที่ไม่ใช่ภาษี เป็นมาตรการที่ให้สิทธิประโยชน์ที่ไม่ใช่ภาษี เพื่อกระตุ้นการลงทุนที่ดึงดูดผู้ลงทุนด้วยสิทธิประโยชน์ ที่อำนวยความสะดวกในการประกอบการ ได้แก่ สิทธิการใช้ที่ดิน เงินกู้ และการอนุญาตทำงาน การสนับสนุนแบบเงินอุดหนุน เป็นมาตรการสนับสนุนเงินให้เปล่าในการลงทุน และพัฒนานวัตกรรมหรือเทคโนโลยีตามขอบเขต และเงื่อนไขที่กำหนดของทุนอุดหนุน ได้แก่ เงินอุดหนุนอุตสาหกรรม เงินอุดหนุนเทคโนโลยี เงินอุดหนุนพื้นที่ และการแข่งขัน โดยในปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน เป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบในการสนับสนุนการส่งเสริมการลงทุนของอุตสาหกรรมต่างๆในไทย นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานอื่นๆที่สนับสนุนการลงทุนด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ห้าจี อาทิ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ และสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ